ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของแม่น้ำหนึ่ง งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกหก แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้เด่นที่ เก้า นะครับ เจาะ สองเก้า สองแปด และ เก้าแปด ชุด สาม ตัว สอง เก้า แปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำหนึ่ง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอให้เฮงเฮงปังปัง ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ